ใกล้เปิดเทอมใหม่แล้วนะคะ หลายสถาบันก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ไม่ให้มีการรับน้องที่รุนแรงเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าสำหรับที่โรงเรียนโปลิเทคนิคลานนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เขาได้เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ด้วยการพาเด็กๆไปออกค่าย สร้างจิตสำนึก แล้วก็สร้างจิตอาสา โดยการบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชนค่ะ
ใกล้เปิดเทอมสถานศึกษาหลายแห่งวางมาตรการรับน้องใหม่อย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้กระทบต่อชื่อเสียงของสถาบัน แต่สำหรับนักเรียนปวชปี 3 ของโรงเรียนโปลิเทคนิคลานนากลุ่มนี้ พวกเขาต้องเข้าค่ายอาสาพัฒนาชุมชน และอาศัยอยู่ร่วมกับชาวบ้านหมู่ 2 ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเวลา 5 วัน 4 คืน เพื่อเสริมสร้างจิตอาสา และละลายพฤติกรรมไม่พึงประสงค์
ครับสำหรับการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้เราได้นำนักเรียนนักศึกษาชั้นปีที่ 3 จำนวน 750 คน เพื่อที่จะมาอยู่เพื่อศึกษาวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านของหมู่บ้านโป่งแห่งนี้ ในการศึกษาวิถีชีวิตนั้นก็จะเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร หรือด้านสิ่ง ในหมู่บ้านที่พี่น้องได้ทำอาชีพอะไรต่างๆ เด็กก็จะไปเรียนรู้ในแต่ละหลังคาเรือนตรงนั้น รวมไปถึงพี่น้องชาวบ้านก็จะเป็นคนสอนลูกสอนหลานของโรงเรียนโปลิเทคนิคลานนา ก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อเป็นแม่ เปรียบเสมือนเป็นครูอาบาอาจารย์ด้วยนะครับ กิจกรรมของเด็กที่ทำเนี่ยโดยส่วนใหญ่คือเป็นการพัฒนาช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง ในส่วนของการก่อสร้าง การปรับปรุงการทาสี หรือการดูแลรักษาบ้านต่างๆ ของพี่น้องชาวบ้าน รวมไปถึงการซ่อมเครื่องยนต์กลไกในบางเรื่องบางราวที่เด็กสามารถที่จะทำได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากมายครับ กิจกรรมที่เรานำนักศึกษา ในชั้นปีที่3เนี่ยออกไปสู่ชุมชนเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ 21 แล้วนะครับที่ทำมาโดยนักศึกษาชั้นปีที่ 1 จะมีการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการที่โรงเรียนโปลิเทคนิคลานนา 2 คืน 3 วัน พอปี 2 ก็จะไปประชุมสัมมนาที่ค่ายรบพิเศษอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ปี 3 ถึงจะได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านครับ
นอกเหนือจากการฝึกระเบียบวินัยร่วมกันแล้ว ทุกคนยังช่วยพัฒนาบ้านหลังที่เข้าไปอยู่อาศัยด้วย เช่นการทาสีรั้ว ทำโรงรถ สร้างชั้นวางรองเท้า ตัดต้นไม้ หรือถางหญ้า ตลอดจนช่วยงานในครัว และกวาดบ้านถูบ้าน ซึ่งเด็กหลายคนยอมรับว่าไม่เคยสนใจช่วยพ่อแม่ทำงานมาก่อน
ได้ทำแบบสิ่งก่อสร้างทาสีบ้านแบบ ทำแบบครัวเรือนปัดกวาดเช็ดถูครับ กิจกรรมร่วมกับเจ้าของบ้านก็คือ ทำความสะอาดในบริเวณบ้านอย่างเช่น ตัดต้นไม้ใบหญ้าสิ่งที่รกครับ มีความขยันขึ้นนะครับ และมีความแบบภาคเพียรแบบ และรู้ด้วยว่า อยู่กับพ่อแม่บุญธรรมแล้ว รู้สึกว่า มันต่างจากกับอยู่ที่บ้านนะครับ ก็คือความเปลี่ยนแปลงก็ รู้จักแบบ ปัดกวาดเช็ดถูมากขึ้นรู้จักความขยันรู้จักความลำบากครับในชีวิตคนครับนำกลับไปใช้ครับเพราะว่าในการมาครั้งนี้ มีความพัฒนาในตัวตนที่ดีมากครับผม
พัฒนาในบ้านแต่ละบ้านนะคะ บ้านส่วนอย่างบ้านที่น้องอยู่ก็ ทำความสะอาดบริเวณรอบๆบ้านแล้วก็ ไปช่วยแม่เขาทำสวนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้อย่างเช่นวันนี้ก็ไปพัฒนารอบๆหมู่บ้าน ตัวน้องนะคะก็ได้ อยู่กันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะก็รู้จัก ความสามัคคีอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่า ควรจะทำตัวยังไงกับชาวบ้านที่อยู่ที่บ้านเนี้ยค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การสร้างสรรค์เยาวชนจิตอาสาเท่านั้น เพราะชาวบ้านเองก็มีส่วนร่วมเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรม วิถีการดำรงชีวิต และมีการทำกิจการร่วมกันตลอดเวลา
บ้านกันหันอยู่หันกัน ห้าคนนะเจ้า ไอเป็นคล้ายๆว่าเป็นทอมเป็นผู้หญิงกับใจป้าใจกับแม่เนี่ยเนาะเจ้าก็ยินดีวันนั้นวันแรกนะเจ้าก็ดีใจเนาะว่า ถ้าลูกเข้ามาเกิดมาเป็นคนไทยเนาะขอให้เป็นคนดีแม่ก็ฮักและชื่นชมละเนาะเจ้า ก็เขาก็มาช่วยทำงานบ้าน ทุกอย่าง เรามาต้องได้บอกให้เขาว่าเจ้า ก็ดีมากจะมาพัฒนาหมู่บ้านเราคิดว่ามันคนเข้ามาเนาะเขาได้เรียนการศึกษาแล้วมันก็คงจะได้รับการศึกษาก็ต้องเป็นคนเด็กดีเนาะ เป็นเด็กดีของสังคมมาลูกเราก็เป็นผู้ชายทั้งสองอะค่ะ ก็ภาคภูมิใจ <laughs> ดีใจมากเลยค่ะที่เข้าเด็กๆเข้าชุมชนเนาะมาดู ในชุมชนของมันเราอะ
แล้วมีกิจกรรมร่วมกันบ้างไหมคะ ในบ้าน
ของใคร
กิจกรรม
เด็ก
ค่ะเด็กๆกับพี่
ๆมีค่ะก็นั่งพูดคุยกันถามทุกสุขงานกันอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็ ตอนกลางส่วนมากนี่จะมาทำงานมาพ่อตื่นเช้ามา เจ้าก็ได้บรรยากาศนี่เนาะแล้วก็พอดีตอนกลางคืนภาคกลางคืนก็นั่งคุยกันเงี้ยค่ะ ก็ ทำไอ้บอกว่าวันนี้ทำอะไรนะวันนี้ทำจีเนอร์เนาะวันนี้กวาดบ้านเนอร์เจ้า วันนี้ทำปุ๋ยมาร์กเนอร์วันนี้ลูกขอทำนี่เนอร์แกบอกว่าแกจะต้องถามตลอดเวลาว่าแม่วันนี้คือลูกเขาเนี่ยหยางเนี่ยนะเจ้า แม่ขอให้ทำนี่เนอร์เนาะ4-5 คนเขามาได้พักสักวันเลยเจ้า วันนี้ทาสีบ้านทาชะแลกบ้านค่ะ ไปดูได้เดี๋ยวนี้บ้านเกลี้ยงละ ใสสะอาด <laughs> เจ้าสดใสดี ชื่นชมเขาเลยเจ้า
พิธีบายศรีสู่ขวัญผูกข้อมือที่มีผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านมาร่วมกันอย่างคึกคัก พร้อมการล่ำลาด้วยน้ำตานองหน้า คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความผูกพันและการยอมรับของชาวบ้าน เสมือนเด็กๆ คือลูกหลาน หรือคนในครอบครัวเดียวกันนั่นเอง